ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระสมเด็จปกโพเก้าใบ หรือพระพุทธพิมพ์ปกโพเก้าใบ หนึ่งในสุดยอดพระเครื่องของสายชัยนาท ปัจจุบันได้รับความนิยมมาก เพราะมีอภินิหารและศักดิ์สิทธิ์ สร้างโดยหลวงพ่อกวยชุตินธโร วัดโฆสิตาราม หรือวัดบ้านแค อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เจ้าของฉายา เทพเจ้าแห่งแม่น้ำน้อย พระสมเด็จปกโพเก้าใบ ผู้บูชาติดตัวล้วนมีประสบการณ์สูง พุทธคุณครอบจักรวาล ของแท้ๆเดิมๆหายาก ส่วนมากเป็นของเลียนแบบ หรือพระสร้างยุคหลังเสียมากกว่า พระพิมพ์นี้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ด้านหน้ามีเพียงพิมพ์เดียว เป็นรูปพระพุทธ ปางสมาธิ นั่งบนอาสนะ เหนือพระเกศมีใบโพธิ์ปกคลุมเก้าใบ หมายถึงลมเย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้า ด้านหลังมีห้าบล็อก ได้แก่ หนึ่ง หลังยันจมไม่มีพศ สอง หลังยันจมมีพศ สาม หลังยันนูนมีพศ สี่ หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม ลายผ้าถุงหยาบ และห้า หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม หลังลายผ้าถุงที หรือผ้าถุงละเอียด พระสมเด็จปกโพเก้าใบ พบมากคือเนื้อผงพุทธคุณสีขาว รองมาเป็นเนื้อผงน้ำมันสีเหลือง ส่วนเนื้อผสมผงใบลานสีดำ และผสมว่านสบู่เลือดสีแดง จะมีค่อนข้างน้อย หลักการพิจารณาเบื้องต้นควรจำพิมพ์และเนื้อหาให้แม่นยำ องค์พระหน้าหลังจะต้องคมลึกชัดไม่ตื้นเบลอไม่บิดเบี้ยวผิดปกติ เนื้อหาองค์พระหากมองด้วยตาเปล่าหรือใช้แว่นขยายส่องจะเห็นแร่สีดำ เศษพลอยสีแดงสีส้มปะปนอยู่ไม่มากก็น้อย หลวงพ่อกวยชุตินธโร อดีตเจ้าวาดวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแค ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคมเก่าอีกรูปหนึ่งของจังหวัดชัยนาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วภาคกลาง แม้แต่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพียังชื่นชมในพลังจิตของท่าน เมื่อครั้งที่เคยร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยกัน วัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาว่ามีพุทธคุณสูง มีประสบการณ์มากมาย เป็นที่เล่าขาน โดยท่านได้อวยพรให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายว่า ขอให้ศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา และวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยแทบทุกรุ่น ล้วนมีค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใส และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่